สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่า ตอนนี้ก็นำทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้นิสัยจวด นะครับผม วันนี้จะ ทำงานช่วยที่บ้านอีกวันหนึ่ง กับอีกพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน อีกสองวันนะครับ ทำงานอีกสองวัน นะครับ ห้ากับหก นี่ก็จะไป ยื่นเอกสารนะครับ อ่า วางบิน นะครับ ตั้งเบิก ตั้งเบิกของที่อู่นะครับ ต้นปีมา ก็โชคหมานร่ำรวยหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็จะไปซื้อไอ้นี่ครับ นี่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  พังแล้วครับ เดี๋ยวไม่มีขาจับโทรศัพท์นะ ก่อนที่จะไปโทรหนึ่งนะ นี่ครับ เดี๋ยวไปหาซื้อนะครับ แล้วก็ จะได้ เดินทางไปดูรถนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ อินดี้ก็ จอดสนิทอยู่นะครับ พี่น้อง ก็จะพาทุกท่านนะครับ ไป ในเมือง นะครับ เข้าเมืองกันก่อน เดี๋ยวเรา จะไปซื้อ ของด้วยนะ โอ้ย เดี๋ยวตังไปจ่ายค่า ดีเลย์ก่อน ตอนนี้ก็อินดี้ก็ฝายังไม่ได้มาเลยครับ เอ่อเท่าแก่ตินเบิกให้ใหม่เลยนะ ราคาก็ห้าพันกว่าบาทนะครับ ห้าพันสอง เงินถูกหวยนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่น้องเอ้ย ซ่อมรถเลย ว่าจะเอาไปเปลี่ยนกระจกนะครับกระจกหน้าให้อินดี้ด้วย โอ้ย เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าในกรุงเทพกันครับวันนี้เข้าเมืองจริงๆนะ นู่นแหละจะไปแถวแถวหลังสวนนะครับ ก็คือสวนลุมพินี ก็จะไปนู่น โอ้ยนั่นเนี่ยลืม ผมลืมเอาสติกเกอร์มาให้พี่ พี่ถีซะแล้ว ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยเอามาให้แกก็ได้ ไปดูว่า อ่า หลังจากปีใหม่มาเนี่ย เริ่มการทำงานของ พุทธศักราชใหม่นี่ รถในเมืองจะเยอะไหม นะครับ วันนี้อู่ทำงานเป็นวันแรกนะครับ ที่อู่เปิดทำงานเป็นวันแรกเลยนะครับ ที่ผมยังไม่ได้กลับไปโทรหนึ่ง เพราะว่าที่บ้านเพิ่งเปิดทำงานนะครับผม เพิ่งให้ ช่างเปิดอู่วันนี้เป็นวันแรก ช่างก็ยังมาไม่ครบอะครับ ยังมาไม่ครบ ยังเหลืออีกนะครับผม โอ้ ออกยากแท้ ปากซอยเนี่ย รถเยอะครับ เดี๋ยว เอาตังค์จ่ายค่าดีเลย์ก่อน อ้าวน้ำมันไม่มี ชิบหายแล้ว น้ำมันหมด น้ำมันหมด เดี๋ยวจะแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับโอ้ พอขึ้นปุ๊บน้ำมันหมดปั๊บเลย ตาย ตายแล้ว แวะเติมน้ำมันก่อน ครับ เติมอะไรเดียวดีเซลป่ะ <laughs> เอาดี เอ่อปั๊มนี้จะไม่มี เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ธรรมดานะมันจะมี เอาห้าร้อยครับ
เก้าห้านะครับผม
เก้าห้าครับ มันไม่มีเก้าหนึ่งนะ ที่นี่จะไม่มีเก้าหนึ่ง สวยแล้ว วันนี้ก็แวะเข้ามาเติมน้ำมันที่ปั๊มพีทีนะตอนนี้ก็ตกลิตรละ ลิตรละยี่สิบเก้าบาท นะ อ่า เอ้ยลิตรละสามสิบสองบาทครับถ้าเป็นเก้าห้าลิตรละสามสิบสองบาทเลย นะครับแต่ถ้าเป็นดีเซล ตกลิตรละ อ่ายี่สิบเก้าบาทนะครับ อี ยี่สิบนี่ลิตรละสามสิบโอ้ ประเทศที่เป็นประเทศที่น้ำมันแพงมากนะครับ โอ้ย ได้ยัง
ขอบคุณครับผม
ครับผม นี่เราก็ เติมไปห้าร้อยบาทนะครับ เติมน้ำมันไปห้าร้อยบาท ต้องเอาบินไปให้เจ๊ด้วย <laughs> ก็คือ ถ้าเป็น อ่ารถ บริษัทรถบ้านที่วิ่งงานให้อู่นะก็จะขอบินขออะไรนะครับ เพราะว่าบางทีบินน้ำมันบินอะไรเงี้ยเราก็เอาไปใช้ลดหย่อนภาษีได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าเมืองเลยครับ เรามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะ ไปยื่น วางบินให้ทันนะครับผม อ้าวตั้งด่านซะแล้วพี่น้อง เออ เอา มารอดูกัน ว่าเราจะโดนเลขไอ้โดนเรียกไหม โอมเขาเรียกว่าอะไรนะ พุทโธหายธัมโมหายสังโฆหาย จงมองไม่เห็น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  จงมองไม่เห็น โอ้ <laughs> มันไม่เห็นเราหรือว่ามันไม่จับเราเฉยๆ <laughs> นะครับส่วนมากรถเก๋งแล้วในกรุงเทพเขาก็จะไม่เรียกนะครับออกจากบ้านมาก็เจอด่านปุ๊บเลยโอ้ตายตายตาย นะ ยังไม่ทันไรเลยตั้งด่านซะแล้วนะครับ อย่างนี้ต้องเจอป๋าเกียงไกรหน่อยไหมไม่ไหวเลยนะครับโอ้ยตายแล้ว คนทำมาหากินนะครับ แต่พูดถึงอ่ะ ถ้าเจ้าหน้าที่นะครับปฏิบัติถูกต้องตามกฎระเบียบนะครับมันก็น่ายกย่องสรรเสริญเนาะ แต่ถ้าทำไม่ถูกต้อง บางทีเนี่ย มันก็สมควรถูกด่านะครับสมสมควรถูกประชาชนเขา ว่ากล่าวนะครับผม นะ บางทีอำนาจรัฐนี่ไม่จำเป็นต้องเอามาใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนะ คุณต้องปฏิบัติให้ถูกต้องเรา ผู้อยู่ใต้กฎหมายเราก็ต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายนะครับ ออกมาปุ๊บเจอด่านปั๊บเลย อ่ะใครโชคดีก็รอดตัวไปนะครับใครที่ อ่าทำไม่ถูกระเบียบวินัยทางกฎจราจรก็โดน เรียกจอดถูกจับปรับไปนะพี่น้องนะ ไปกันต่อเรา อันนี้เราก็จะขึ้นสะพานนะครับโอ้ยเลี้ยวโอ้ยเอาเข้ามานะครับเราก็จะขึ้นสะพาน อ่าไปลงที่ อ่าสนามหลวงนะครับผมไปลงปิ่นเกล้านะครับพอลงปิ่นเกล้าเสร็จปุ๊บ เราก็จะวิ่งตัดเข้า อ่าเส้น อ่าด้านหลังนะครับด้านหลังหัวลำโพงแล้วก็จะไปเข้าพระรามสี่นะครับเพื่อจะไปหลังสวนนะ มันถึงจะได้เร็วนะครับไม่งั้นช้าแน่นอนถ้าผมไปทาง ประตูน้ำน่าจะช้านะครับผมก็เลยตัดสินใจไปทางนี้แหละน่าจะเร็วกว่านะครับผมเพราะเรามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะไม่ทันการนะครับเดี๋ยวจะยื่น รับเช็คไม่ทันนะครับผม ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่บน สะพาน ลอยฟ้านะครับ เส้นบรมราชชนนี นะเพื่อที่จะไปลงปิ่นเกล้า นี่เราก็ จะถึงทางทางลงแล้วนะครับ เราก็จะลงที่เอ่อ ปิ่นเกล้าเนาะเราจะลงปิ่นเกล้านะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปนะครับมันจะไปออกเส้นสะพานพระรามแปดเนาะ เราจะไม่ไปออกเส้นโน้นเพราะว่าถ้าไปลงพระรามแปดนี่มันจะไปลงตรงอ่า หน้า อ่าหน้าธนาคาร แห่งชาตินะครับ ก็คือ จะไปลงแยกจปรนะครับผมแต่เราไม่ไม่ออกไปทางนู้นนะฮะ เราจะตรงไปเลยนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็น อ่าสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับผม ข้ามไปก็จะเป็นท้องสนามหลวงเลย นะครับ นี่ก็ถึงไฟแดงแยกคอกวัวนะครับ ก็รถก็ยังไม่ถือว่าหนาแน่นนะครับก็ยังพอ อ่า พอไปมาได้สะดวกอยู่นะฮะยังไม่ถึงกับหนาแน่นนะครับหลังจากที่ปีใหม่มาเนาะ คนบางบางบริษัทบาง อ่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับเขาก็ยังไม่ได้ทำงานกัน นะครับบางคนก็ยังไม่ได้เดินทางกลับมาจากบ้านก็มีนะฮะวันนี้วันที่ห้าแล้วนะครับ อันนี้อ่าเขาเรียกว่าวงเวียน อ่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนาะ ก็จะพาพี่ๆน้อง เอฟ ซี นะครับไป อ่าไปยื่นเอกสารวางบิลก่อนแล้วค่อยจะกลับมา อ่าที่วรจักรนะครับผมค่อยจะกลับมาเดินซื้อของที่วรจักร ซื้ออะไรแล้วก็ซื้อขาจับกล้องนะครับขาจับโทรศัพท์นี่แหละ เพื่อที่จะไปใช้ในงานวิ่งดินที่ โทรหนึ่งเรานะครับผม เพราะว่าขาตัวที่ใช้จับอยู่ตอนนี้พังซะแล้วพี่น้องอ่าเนื่องจากสปริงมันกระเด้งออก ไปกันเลยก็โล่งนะฮะโล่งโล่ง ครับ เราก็จะเลี้ยวขวาแยกหน้านะครับ อันนี้เขาเรียกแยกป้อมมหาการนะครับผมเราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้แหละแต่ว่าเราจะขยับขึ้นไปนู่นเลย ขยับขึ้นไปข้างบนนะครับขยับขึ้นไปข้างบน นะเราจ่อขึ้นมาได้นะครับแต่เรายังไม่ไม่ไม่ผ่าสัญญาณไปนะอันตรายครับเนื่องจากว่าเป็นสัญญาณไฟไฟแดงอยู่ อันนี้เขาน่าจะปิดปรับปรุงนะฮะป้อมมหาการนะครับ มองเห็นอยู่หลังป้อมมหาการนั่นก็จะเป็นอ่าวัดภูเขาทองนะครับผม นะ เราก็จะวิ่งอ้อมอ้อมจุดนี้ไป ไปกันเลยไฟเขียวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งก็คือ แยกไฟแดงหน้านะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปหัวลำโพงนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็ เข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรถนนเส้นนี้หลานหลวงเอ้ยไม่ใช่หลานหลวงเนาะ เอ่อแม้นศรีครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแยกแม้นศรีนะตรงนี้ก็นู่นแหละก็จะไปออกอ่าข้างโบเบ้นะครับผมเลียบคลองนะฮะไปวิ่งออกเลียบคลอง อ่าข้างโรงพยาบาลหัวเฉียวนะฮะ เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ อีก สามไฟแดงนะครับไฟแดงที่สามเราก็จะเลี้ยวขวาเลย ไปกันเลย นี่ครับเราก็ถึงไฟแดงนี้เราก็จะเลี้ยวอ่าเลี้ยวขวาเนาะ เพื่อที่จะ ไปเส้นหลังหัวลำโพงครับวิ่งเลียบคลองนะครับผมไปเส้นข้างหลังหัวลำโพง นี่ครับ เราก็จะวิ่งตรงอย่างเดียวนะครับวิ่งตรงเลียบคลองไปเลย จนไปถึงไฟแดงสุดท้ายชนกับหัวถนนพระรามสี่นะครับเราก็ค่อยจะเลี้ยวซ้าย เพราะว่าถ้าถ้าเราเลี้ยวตรงไฟแดงหน้าเนี่ย มันจะต้องไปวิ่งเข้าถนนบรรทัดทองนะ มันจะเลี้ยวเลี้ยวหลายรอบนะครับผมเราตรงไปแล้วก็ยิงตรง ไปเลยแล้วขึ้นสะพานไปเลย อืมแถวนี้เขาน่าจะรื้อปรับปรุงนะเนี่ยเนี่ยเลียบคลองเห็นไหมครับ ข้างคลองหัวลำโพงสองข้างเลยสองฝั่งเลยนะครับ เขารื้อรั้วราวเหล็กกั้นแล้วก็อ่าพวก อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เป็นเกาะที่ใช้ปลูกต้นไม้อ่ะเนาะเขารื้อออกหมดเลย นะครับนี่เขารื้อออกหมดเลยเขาเหลือเหลือไว้แค่สะพานนะครับ เหลือไว้แค่สะพาน อ่าพวกไม้ประดับพวกโต๊ะ เก้าอี้ที่ใช้นั่ง นะครับริมคลองเขาเก็บออกหมดเลยไม่เหลือเลย เขาน่าจะปรับปรุงใหม่ แถวนี้หลักๆเลยก็จะเป็นบริษัทขนส่งนะครับ ก็จะรับขนส่งสินค้านะฮะ ที่จะ ส่งของออกต่างจังหวัดนะครับแถวนี้ย่านนี้นะฮะ หัวลำโพงนี่น่าจะยังน่าจะเปิดใช้งานอยู่เปิดใช้การอยู่นะครับยังไม่ไม่ปิดนะยังไม่ปิดตัวลง นี่ครับถึงแล้วแยกนี้เราก็จะเลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่ พระรามสี่นี่ เลี้ยวออกมาปุ๊บติดปั๊บเลย โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน กับถนนเส้นนี้ ย่านนี้เป็นย่านที่ ผมเข้ามาทำงานครั้งแรกในชีวิตนะครับของการ เป็นเด็กกรุงเทพนะครับ การที่คนบ้านนอกคนหนึ่งเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับเข้ามาทำงานในกรุงเทพเนี่ย ก็ถือว่าเป็นย่านที่ผมมาเติบโตอยู่ มาทำงานมาหากินอยู่เลยนะ ย่านปทุมวันหัวลำโพงเนี่ยครับ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนพระรามสี่แบบเต็มตัวแล้ว นะครับนี่ ไฟเขียวไฟเขียวไปเลยลูกพี่ไปเลย อันนี้เราก็ผ่านถนนพระรามหกมาครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนบรรทัดทองนะครับผม เขตพื้นที่ปทุมวันครับ อ่าผ่านบรรทัดทองเรียบร้อยนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายมือผมก็จะเป็นอ่า อ่าของจุฬานะฮะ ของจุฬา ย่านนี้เขาจะเรียกว่าอ่าซอยจุฬา จุฬาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรเนาะ นะครับ แต่ว่าเป็นเขตพื้นที่ของอ่าการดูแลของสสนปทุมวันนะครับ เราก็จะขึ้นสะพานไปเลยนะครับผม นะครับ เพื่อที่จะไปให้ทันนะครับ ตอนนี้ก็สองโมงครึ่งแล้ว มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงน่าจะทัน น่าจะทัน อู้ยตายแล้ว ผม เลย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  โอเค ดีนะเขาให้เข้า ขอบคุณครับ พอดีวิ่งเตลิดครับ วิ่งเตลิดเส้นขาว นะ เราขึ้นสะพานไปเลย สมัยก่อนเนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ยจะไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นนะ แต่ทุกวันนี้ก็ มอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นได้นะครับ โอ้นี่หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ด้วย โอ้ย เวลาตำรวจเรียกก็ อืม เถียงเขาเหลือเกินเนาะ เราก็จะผ่าน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผม นี่ครับโรงพยาบาลจุฬาอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับ ตึกที่มีสัญลักษณ์พปลนะครับผม ส่วนพอเราลงสะพานปุ๊บ ซ้ายมือเราก็จะเป็น สวนลุมพินีนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็จะเป็น สาทรนะครับผม ถ้าตรงไปก็เป็นคลองเตยนะครับ ไม่ได้มานานแล้วเส้นนี้นะครับผม นี่ฮะสวนลุมพินีจะอยู่ ฝั่งซ้ายมือเรานี่ครับ นี่คือสวนลุมพินีนะครับ แต่เราก็จะตรงไปเพื่อจะไป เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ เส้นเข้าเส้นหลังสวน สมัยก่อนนี่สวนลุมพินีนี่ เป็นแหล่งที่ว่า อ่าคนจะเรียกนะว่าไก่นะครับผม ไก่เยอะๆมากเลย ไก่สวนลุม แต่ว่าไก่นะที่นี้ไม่ใช่ ไก่ที่ขัน หรือกระตากนะครับ เป็นไก่ก็คือผู้หญิงนะฮะผู้หญิงที่เขา อ่าทำงานกลางคืนนะครับผม นะฮะแต่ว่าคนที่คนที่เขาอ่า อยู่แถวนี้แล้วก็เขาชอบใช้บริการเขาจะเรียกว่าเป็นไก่นะครับ ไก่สวนลุมนะฮะเขาจะเรียกไก่สวนลุมเมื่อก่อนนี่จะเยอะมากเลยนะครับ ในแนวกำแพงนี่แหละยาวสุดรอบสวนลุมเลย แล้วแต่ใครจะ จะ จะได้จุดไหนนะ ก็ต้องว่ากันอย่างนั้นดีกว่านะครับ แล้วแต่ใครจะเจอฝั่งไหนนะ นะครับ แล้วจะถูกอกถูกใจยังไงนะครับ เมื่อก่อนนี้โอ้ยเต็มนะครับผม นี่ฮะ เราใกล้จะถึงแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานทูตอเมริกา นะครับ นี่แหละใครที่จะไปอเมริกงอเมริกาจะมาทำวีซ่ามาทำอะไรอันนู่นอันนี้อันที่เกี่ยวกับประเทศเขาจะเข้าประเทศเขาก็ต้องมาติดต่อที่นี่นะ ซ้ายมือผมเนี่ย เราก็จะนู่นต้องไปกลับรถอีกโอ้อีกสองไฟแดงนู่นนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็มาวนซ้ายอีกทีนึงนะครับแล้วค่อยจะถึง นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับเข้ามาทัวร์ ทัวร์เส้นทางในกรุงเทพยาวเลยนะครับผม มาดูว่าเป็นไงมั่งมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งนะก็ เปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ นี่เราก็ จะถึงถนนเพชรบุรีแล้วเนาะ วิ่งออกมากันสักพักหนึ่งนะครับข้างหน้าก็จะเป็นถนนเพชรบุรี ทำไมพี่วิ่งใจเย็นแท้ ก็ขับรถไปด้วยดูโทรศัพท์ไปด้วยมอไซค์ตายแล้ว อันตรายนะครับพี่ครับ <laughs> ไดโนเสาร์ใส่ใส่ชุดเป็นซันตาคลอสเลย โอเค เราถึงเพชรบุรีเราก็จะเลี้ยวซ้าย โอเค ไปกันเลย ใครที่มาจากต่างจังหวัดแล้วเข้ากรุงเทพไม่ถูกอะโทรถามผมได้นะ ผมนี่บอกเลย ทุกวันนี้ส่วนมากคนก็ใช้แต่สิรินะ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งครับผมข้างหน้านี่ครับเลยธนาคารไทยพาณิชย์ไปเนาะ จุดมุ่งหมายของเราก็คืออาคารอรการนะครับผมอาคารอรการนะครับเรา วันนี้เรามา อ่าวางบินครับตั้งเบิกมาตั้งเบิกนะครับ นี่จะถึงแล้วโอ้รถไม่ติดครับถือว่ารอดตัวนะครับเราก็ข้ามคลองแสนแสบมา คลองแสนแสบ นี่ถึงแล้วนะครับผมข้างหน้าเรานี่เองนะครับอาคารอรการที่มีต้นก้ามปูนะครับหรือภาษาอีสานเอิ้นต้นสำสาครับผม ถึงแล้วครับต้นสำสาใหญ่นะฮะ นี่ครับถือว่ารถไม่ติดครับถือว่ารถไม่ติดนะครับ นี่มาถึงแล้ว นะ เดี๋ยวเรา จะขอจอดแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่แหละจอดตรงนี้เลย นะครับ เราใช้เวลาจอดไม่นานนะฮะ เลี้ยวเข้า นะครับข้างในไม่น่าจะให้ถ่ายเป็น คลิปวิดีโอได้นะครับผมก็เลยต้อง อ่า นี่ก่อนเด้อขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ